อนนี้ก็มีSaPaiJaoค่ะแล้วกำลังถ่ายอยู่อีกสองเรื่องนั่นไงค่ะ
ถ่ายสองเรื่องใช่ไหม ส่วนน้ำตาลได้ไปเที่ยวหรือยัง
ค่ะ ยังไม่ได้ไปเที่ยวค่ะ
เพราะละคร on air เลยยกเลิกการไปเที่ยวที่ไหน
ที่ยุโรปค่ะ
ที่ยุโรปใช่ไหมฮะอ้าวมีละครอีกหลายเรื่อง
ตอนนี้กำลังถ่ายอยู่ค่ะ
อ่ะ
คิวปิดบริษัทรักอุตลุดค่ะ
เพราะฉะนั้นฝากท่านผู้ชมก็แล้วกันให้น้ำตาลก่อนสาลินในลุคของสาลินนะ
ค่ะ ก็สาก็ขอฝากละครด้วยนะคะ รับรองว่าสนุกแน่นอนค่ะ แล้วก็เรื่องนี้จะต้องมีการปะทะคารมอีกเยอะแยะ และเดี๋ยวสักพักนึงก็จะมีความหวานเข้ามานะคะ อยากจะรู้ว่าคู่ชายรองกับสาลินหวานเป็นยังไง อย่าลืมติดตามชมด้วยนะคะ
จากนี้ไปจะหวานแล้วนะฮะ
ค่ะ
ส่วนเธอล่ะเอาสไตล์ของหญิงก้อยเลยนะ
อะไรอย่างเงี้ย
หญิงก็ขอฝากละครเรื่องSaPaiJaoด้วยนะคะ จะให้ฝากอะไรนักหนาหญิงเบื่อ
นี่โอ๊ย
สดีสักนิดหนึ่งอ่ะดู
เอาตอนนี้อัศนีเลยเอาแบบอัศนีแล้วนะไม่เอาแบบหิงก้อย
ครับผม ก็ฝากติดตามด้วยนะว่า สาลินเนี่ย จะมาเป็นของผมหรือเปล่า แล้วผมจะใช้วิธีไหนแก้เผ็ดหญิงก้อยSaPaiJao จันทร์อังคารนะครับ ยี่สิบนาฬิกายี่สิบนาทีครับ
อ๋อนี่แหละฮะ โอ้ยอดเยี่ยมมากวันนี้ขอบคุณทั้งสามท่านเลยนะฮะ
หล่อมากขอบคุณมากค่ะ
สามท่านมามา happy birthday ย้อนหลังให้แหม่มไหม เค้กมา
ว้ายอย่าเลย
สิบพฤศจิกายนที่ผ่านมาเป็นวัน
โอ้ยขอบคุณค่ะ